อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะเหมือนก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะ มา เออมันมีไอ้ควายตัวนึงให้มันด่าผมอะมันเข้ามาในเกมนี้ด้วยฮะ แต่ก่อนนะ มันอยู่ไหนเนี่ย คนนี้ไม่ใช่ฮะ <laughs> คนนี้คือไม่ใช่ น่าจะอยู่ประมาณแถวด้านบนนะฮะปาระเบิดเช็คผีก่อนแล้วกัน เออ เนี่ยฮะไอ้ควายตัวนั้นแหละ ที่มันเป็นคนน่ะนะฮะ นี่นี่นี่ไอ้ห่าเนี่ย เฮ้ยเนี่ย <laughs> เราลัดกันนี่เราแย่งเอาดีเอาดีเอาดีเอาออกทำไมอะไอ เอ โอ เอ็ม ซี ไอควายตัวนี้แหละฮะที่มันด่าผมอะ เก่งแต่ปากนะมึงอะไอสัตว์ออกเฉยออกเฉย ไอควายเอ้ย ออกทำไมอะ ออกเฉยเลยนะฮะคนนี้ก็ <laughs> พิมพ์ว่าอาเดี๋ยว โอ้เมื่อกี้แบบมันด่าผมในแชทโลกอะนะฮะแล้วก็ออกเฉยเลยนะฮะแล้วผีมันทำอะไรก็ไม่รู้ฮะตรงนี้ ยิงไปก่อนละกันนะฮะยิงไปยิงไปยิงไป สับมันได้ปะเนี่ยสับได้หรือเปล่าไม่ได้วะ มันวิ่งหนีว่ะ ก็ในคลิปนี้คือผมก็เล่นในนอกบ้านนะก็อาจจะได้ยินเสียงลมเข้าไหมก็ขอโทษกันด้วยละกันนะในคลิปนี้ เอิมเฮ้ยคุณแบ็คก็เข้ามานี่หว่า นะฮะ เขาพิมพ์อะไรไม่รู้ว่าผมแบบมัน <laughs> หน้าจอผมมันมืดมากเลยอะ แล้วก็ map นี้คือเป็น map ที่แบบรีเมคอีกแล้วฮะผมก็แบบเพิ่งเห็นนะเนี่ย map นี้ เพิ่งเข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกนะเนี่ย map เนี้ย ไอ้คนนี้ก็วิ่งหนีจังเลยเนี่ยอือหือ วิ่งหนีวิ่งหนี สับมาดิเออนั่นแหละสวยสวยสวยอือหือใช้เป็นเสียมด้วยฮะ มาสวยสวยพิมพ์ก่อนแล้วกันนะสวยเออ อือหือแม่งวิ่งหนีจังเลยไอรถนี่หว่าคนนี้มันชอบกดออกอะไอไอรถนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะมันชอบกดออกไอคนเนี้ยไอไอรถเนี่ยฮะ คนไทยแน่นอนผมว่านะ มีการพิมพ์ว่าตามร้อยนะคนนี้เอาผมเป็นนี่หว่าคุณนูบอะเขาพิมพ์ว่าตามร้อยผมอะเขาดูคลิปผมด้วยเหรอเนี่ย เอ้ยคุณนูบอย่าอย่า ไอคนนี้ตบก่อนละกัน โอ้ชุดป้องกันว่ะลืมไปฮะมันแจกชุดป้องกัน ให้ตายเถอะ โหตรงนี้แบบโคตรมืดเลยอะ มืดมาก อย่างมืดเลยฮะแบบนี้แต่ว่าก็สวยนะ ใครมึงยิงวะเนี่ยใครใครใครยิงผมใครยิงผม เอ้ยเอาคุณนูบนี่หว่า ตามตบเลยก็แล้วกันนะผมว่าผมจะไม่ตบแล้วนะคุณนูบอะแต่ตามผมมา ผมต้องตบนะฮะหาเพื่อน มันต้องตบอะคุณนูบ เก็บก่อนแล้วกันเลือด ด้านบนนี้คุณแบ็คนี่หว่า เฮ้ยโอ้ชุดป้องกันอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะตบไปฮะเรียบร้อย มาทักทายเองด้วยนะ โอ้มันต้องตบแล้วอ่ะมาทักทายเหรอ ไอคนนี้ก็ไอคนนี้ไม่ชอบหนีวะเนี่ยไอคนเนี้ยเอาโดนตบแล้วฮะหนีเหรอ แล้วก็ฮีโร่ฮะมันไม่เกิดนะมันรอเกิดนี่หว่า เก็บเลือดมาก่อนละกันกลัวโดนฟันตายอ่ะ มาเกิดแล้วฮะฮีโร่ตรงนี้ไง จุกกับเพื่อนจุกกับเพื่อนจุกจุกจุก master ไปไหนอ่ะไปไหนไปไหนโดนคุณแบ็คตบตายไปฮะ โอเคปะ มีคนเข้ามาหนึ่งคนนะ ลุยลุย ชึบ ใครจะเป็นผีก็มาดูกันในตานี้นะฮะ ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย แม่งไข่มันชอบปาระเบิดแสงนะฮะ ไอคนนี้ปะเนี่ยไอคนนี้นี่หว่ามันชอบปาระเบิดหรือเปล่าหรือเปล่า นะฮะยิงก่อนละกัน ยิงหัวเลยฮะลุมยิงมาเลยเออลุมยิงมัน ลุมยิงสับมาเลยสับมาเลยแล้วกันนะผมขอถอยกันแล้วกันมันเสี่ยงเกินไปอ่ะโอเคฮะเรียบร้อย โดนคุณแบ็คสับไปฮะ ไป ขึ้นไปกันเลยเฮ้ยโหมันชอบเบียดอ่ะ เอาเอายืนบังเอายืนบังเอายืนบังยืนบังอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยืนบังเหรอเพื่อนหืเป็นปะเนี่ยด้านหลังเป็นหรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ยตรงนั้นเป็นนี่ว่ะเอ้าเนี่ยมันชอบออกอะไอไอโรสอะมันเป็นห่านอะไรฮะฮะมันเป็นห่านอะไรถึงออกฮะ อืม ต้องเลี่ยงในการใช้คำหยาบสักเล็กน้อยนะฮะคลิปนี้ มาเลยมาเลยมาเลย ใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะในตานี้สามสองหนึ่ง ศูนย์ใครเป็นอ่ะด้านหลังเป็นนี่ว่าเอ้าคุณนุ๊กเป็นนะฮะ ยิงก่อนละกันยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนสับได้ปะเนี่ย สับได้ด้วยนะฮะเรียบร้อยก็จบเกมไปนะฮะ มาตัดมาอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะในแมปเดิมแล้วละกันแล้วก็คนเดิมนะฮะในห้องนี้ เปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่ง ต้องแบบขอโทษค่ะว่าคุณนูแบบผมแบบ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจนะคุณนูบมันแบบฮาๆก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดคุณมาดูนะ เป็นคอนเทนต์เนี่ยอ้าวผมเป็นเลยฮะมาถึงก็เป็นเลย เอ้ยโอ้โหโดนโดนยิงว่ะใครวะเนี่ยคนนี้แต่ก่อนนะลงก่อนละกัน ลงไปก่อนลงไปก่อนแล้วก็ด้านบนเหมือนจะมีคนนี่ไงฮะมีคนตรงนี้ ใครวะเนี่ยคนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอิมอ้าวหวัดดี เย้ยเอาคุณนุ๊บนี่มาเรียบร้อยนะฮะโดนตบอีกแล้วคุณนุ๊บ แล้วก็ผมจะถอยไปตั้งหลักก่อนละกัน มา แล้วก็ไปฮะ ในคุกนี่โดนแน่นอน เดี๋ยวผมเองอะ ปืนแก๊สลิงสีทองซะด้วยนะโกแก๊สลิง เรียบร้อยฮะฮีโร่เกิดมาแล้วหนึ่งคนนะฮะ เราก็จะตามไปแล้วกัน ตามไปตบนะฮะตามไปตบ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 เฮ้ยเฮ้ย หันไปหันมานะฮะ ขึ้นมาเลยดักมันดักมันดักมัน มาผมมาละเอ้าได้คิวเฉยเลยฮะมาลาดเพื่อน <laughs> มาลาดเพื่อนแล้วกัน อ่า มีคนเข้ามาหนึ่งคนนะแล้วทำไมคุณแบ็คไม่เข้ามาเนี่ย มี T O N N S เข้ามาฮะใครก็ไม่รู้นะผมไม่รู้จักนะฮะ เป็นปะเนี่ยด้านบนเนี้ยกลัวจังเลย เป็นหรือเปล่า เฮ้ยด้านหลังเป็น คุณนุ๊บเป็นนี่หว่า เอาอีกแล้ว ไอตัวนี้มันยิงง่ายอ่ะคุณนุ๊บไอตัว อ้วนไอตัวเนี้ยมันยิงง่ายมากอ่ะ ผมแนะนำนะให้ใช้ตัว Nurse นะฮะจะดีกว่านะฮะสับหน่อยละกันเอาไม่ได้โดนลัด โดนคนในคุกลัดว่ะเฮ้ยขึ้นไปเร็ว ไอคนนี้ลงไปทำไมหน้า รีบมาเร็วรีบมาเร็วเขามาแล้วอ่ะคุณนุ๊บมาแล้วเอาด้านบนนี่มา ตรงนู้นนะฮะเอาโดนโดนยิงซะด้วย มันแบบมันเป้ามันยิงไอ้ตัวเนี้ยง่ายมากเลยอ่ะมันตัวใหญ่เกินนะฮะ ยิงอย่างง่าย สับได้หรือเปล่าสับได้หรือเปล่าเอาสับได้เฉยเลยนะฮะเรียบร้อย ไปฮะในตานี้ let's go ใครจะเป็นผีก็มาดูกัน อีกประมาณเก้าวินะฮะ มันชอบมีคนปาระเบิดแสงอะนะฮะต้องแบบหันแบบนี้ เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ยคนนี้เป็นหรือเปล่าไม่ใช่ว่ะ ในคุกเหรอ ไม่รู้นะฮะใครมันปาระเบิดควันมองไม่ค่อยเห็นนะเฮ้ยด้านล่างนี่ว่ะ โอ้ผมเบื่อผีวิ่งอ่ะวิ่งหนีอ่ะ มันเป็นโรคอะไรเนี่ยฮะวิ่งหนีกันจังเลยฮะ อือหือ ผมก็ไม่อยากจะด่านะมันจะหยาบเกินไปนะฮะ โอเคมา ผีมันเงียบไปเลยวะ เฮ้ยนายระวังนะนายระวังนะนายคนนี้เอ้ยนั่นไง โอ้โหโดนตบชุดป้องกันนะดี นะฮะ เรามีชุดป้องกันนะเพื่อน สับทะลุได้ปะไม่ได้วะ เฮ้ยคนนี้ระวังระวังระวังสับสับสับแม่งเลย ขอเถอะขอเถอะเออแล้วก็โดนตบตายแล้วฮะด้วยคนนูฟนะฮะเออมาไปไปไปเฮ้ยไอคนนี้เอาโดนตบแล้วฮะ ฮีโร่เกิดแล้วเอามายืนนิ่งมันวิ่งหนีวิ่งจุกปะเนี่ยเอาจุกจุก จุก master เอาจุกเหรอเพื่อนฮะจุก ตามไปดิตามไปดิผมตามทันนะ เอ๊ะใครไม่โดนฟันตายวะเนี่ย อือตบไปตบไปตบไปไล่ตบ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  ทางนี้ฮะ อือไม่โดนว่ะ ดักหน้าเลยเพื่อนดักหน้าเลยเพื่อนดักหน้าเลย ทางนี้ฮะ เราฟังเสียงนะ ตามไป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  ไม่ดีแค่วิ่งอ่ะนายอ่ะ นะฮะบอกตรง ไม่ดีแค่วิ่งไม่ดีแค่วิ่งเอ้ยผมโดดเลยว่ะ เรียบร้อยโดนตบไปดีเออไม่ดีแค่วิ่งอ่ะฮีโร่อ่ะ ไปฮะไปฮะไปฮะเอ้ยใครมึงเดินเบียดวะเนี่ย มันเบียดกันได้ไอเกมเนี้ย มันอัปเดตมาแบบไม่ค่อยดีเลยมันเบียดกันได้อะแล้วมันโดดเองอะถ้าเกิดเราเดินชนกันนะผมไม่ชอบเลยอะ ใครเป็นนะเนี่ยสองหนึ่งศูนย์หลังเป็นป้าด้านหน้าไม่เป็นฮะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เฮ้ยคุณนูบอีกแล้ว คุณนูบอีกแล้ว อืมเกมสุดท้ายนะคุณนูบเป็นอีกแล้ว ผมจะสับเขาได้หรือเปล่าเนี่ยคุณนูบนะฮะ ขอสับหน่อยแล้วกันเป็นคอนเทนต์นะคุณนูบเอา <laughs> ยิงตายซะก่อนนะฮะแม่งปืนแรงเกินอะ แม่งตายเลยนะฮะ บูท่อ เอ็ม สามเก้า อย่างแรง แล้วก็ทางนี้เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็วเข้ามาแล้วเราไปกิน สับได้ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะต้องระวังต้องระวังนะฮะขอเปิดเกาะว่ะ ไงต่อไงต่อไงต่อเย้ย loading ก่อน ใจเย็น เฮ้ยผมโอ้โหถือระเบิดทำไมเนี่ยลืมไปฮะไปกดถือระเบิดอีกเย้ยตรงนี้ อืม ยิงดันไปก่อนฮะยิงดันไปก่อน ยิงไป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  reload เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าอย่าเสี่ยงเสี่ยงว่ะ ไม่ได้อะ ไปก่อนถอยก่อนถอยก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้นะได้นะสับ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 เรียบร้อยนะฮะ ก็จบเกมไปนะฮะเย่ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย